เดี๋ยวกูขอตอบคำถามหน่อยไอคนที่มาถามว่ากันมึงจะมาช่วยทำไมอย่างแรกเลยเรื่องของกูนะแล้วถ้ามึงไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะมึงอยู่เฉยๆมึงเก็บปากมึงไว้ไปแดกข้าวที่อื่นอย่าปากดีวันนี้ทุกคนเขาออกมาช่วยนะเขามีแรงมีกำลังใจเขามีไฟที่จะไปช่วยคนที่เขาลำบากกูช่วยเพราะอะไรเพราะตัวเขาเองชาวบ้านเขาลำบากไงลองให้บ้านพ่อมึงโดนก่อนดิแล้วเดี๋ยวตัวมึงอ่ะค่อยรู้ว่ากูอ่ะไปช่วยทำไมคนที่เขาโดนท่วมวันนี้ของไม่เหลือสักชิ้นตังไม่เหลือสักบาทนะใช้ชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคำตอบเนี่ยถามว่าไม่ใช่แค่กูนะทุกคนเขาก็ไปช่วยที่เขาช่วยเพราะอะไรอยากให้คนพวกนี้เขามีชีวิตต่อไปได้ไงอยากให้กลับมายืนได้ไงถามว่าช่วยทำไมเหรอมึงถามพ่อมึงดิไว้เวลาพ่อมึงโดนน้ำท่วมแล้วถามพ่อมึงว่าเฮ้ยคนอื่นเข้ามาช่วยพ่อทำไมนะมึงเก็บคำนี้ไว้ถามตอบอย่างนี้ดีไหมเออไม่สนหรอกนะถามว่ากูมาช่วยทำไมเรื่องของกูถ้ามึงไม่ช่วยก็ไม่ต้องเสือกสมัยก่อนอย่าไปยุ่งเลยเห็นคนลำบากเห็นคนเดือดร้อนอย่าไปยุ่งเลยเรื่องของเขาเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราคนพวกนั้นก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือถูกเหลียวแลไม่ได้รับความเป็นธรรมวันนี้กูออกมาช่วยทุกคนเปลี่ยนวัฒนธรรมหมดแล้ว เอฟ ซี กันจอมพลังก็เปลี่ยนวัฒนธรรมหมดแล้วใครถูกรังแกหรือเห็นใครรังแกคนที่อ่อนแอกว่ามันคือเรื่องของพวกเราทุกคนมึงจำใส่กะโหลกไว้ด้วย
ทุกคนกดติดตามไว้ครับ เราไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ ถ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้พร้อมช่วยสุดช่วยจริงช่วย